เรื่อง School Concept ทำไมเราถึงต้องคุยเรื่อง School Concept หรือว่าแนวคิดหลักของโรงเรียน เนื่องจากว่าถ้าเราจะจัดการศึกษาในลักษณะของ ดี โอ อี นำต้องการการบรรลุเป้าหมายที่ผลลัพธ์เกิดกับตัวผู้เรียนโดยตรงเนี่ยหน่วยที่จะเป็นหน่วยจัดการการเรียนรู้เพื่อให้เด็กบรรลุเป้าหมายเนี่ยก็คือสถานศึกษาก็คือโรงเรียน ถ้าหากว่าทุกโรงเรียนมีความชัดเจนในเรื่องของเป้าหมายที่ตัวผู้เรียน โรงเรียนก็จะสามารถกำหนดวิธีการและทิศทางต่างๆ และรวมทั้งกระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ไปบรรลุเป้าหมายดังกล่าว ดังนั้น School Concept จึงตั้งต้นจากเรื่องเป้าหมายที่ตัวเด็ก แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย concept ของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยต้องเหมือนกันไหม ท่านอาจจะตอบได้ในใจเลยว่าไม่เหมือนกันหรอก เพราะแต่ละโรงเรียนเนี่ยอยู่ในบริบทที่ต่างกัน อยู่ในจังหวัดที่ต่างกัน ในบริบทของจังหวัดที่ไม่เหมือนกัน ในบริบทของครอบครัวที่ก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราจึงต้องมาดูกันว่า School Concept เนี่ยเกิดขึ้นได้จากอะไร เดิมทีเนี่ย School Concept หรือว่าวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเนี่ยเราอาจจะใช้สูตรเดียวกันหมดทั่วประเทศ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่อาจจะตอบโจทย์โรงเรียนแต่ละโรงเรียนหรือว่ากลุ่มของนักเรียนในโรงเรียนนั้นๆได้อย่างชัดเจน นั้นเรามาดูกันว่าวิสัยทัศน์ของโรงเรียนหรือ School Concept เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งเลยเนี่ยเราต้องถามถึงว่าทุนของโรงเรียนมีอะไรบ้าง ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราก็จะคุยกันถึงเรื่องว่าทุนทางด้านบุคลากร ทุนทางด้านสถานที่ ทุนทางด้านการจัดการ ทุนทางด้านทรัพยากร สิ่งที่เป็นเรื่องที่เราปรับเปลี่ยนได้ง่ายที่สุดเนี่ยเราอาจต้องดูจากทุนทางด้านบุคลากรที่เราสามารถพัฒนาได้ เพราะว่าทุนในด้านอื่นๆเนี่ยบางทีก็ไปเปลี่ยนแปลงยากอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเราจึงต้องถามหาว่าบุคลากรในโรงเรียนของเราเนี่ยมีความถนัดอะไรบ้าง มีจิตใจหรือความมุ่งมั่นในระดับไหน อันนี้เป็นจุดที่เรียกว่าทำให้การเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาเนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่เรียกว่าเป็นเชิงบวกมากขึ้น เพราะนั้นจุดนี้คือจุดแรกที่ต้องต้องสำรวจกันว่าทุนเดิมของโรงเรียนมีอะไรบ้าง เมื่อได้เห็นชัดเจนเนี่ยบางทีเนี่ยจะเป็นแนวทางให้นำไปสู่ทิศทางของเป้าหมายของโรงเรียนได้พอสมควรทีเดียว เช่นความเชี่ยวชาญความถนัดพิเศษของบุคลากรที่สามารถจะเอื้อโอกาสต่างๆให้เด็กได้มากขึ้นเป็นต้น ทีนี้ในข้อที่สองก็คือในเรื่องของบริบทของโรงเรียน ของโรงเรียนของบ้านของชุมชน อันนี้ก็มีความสำคัญมากที่เราต้องเข้าใจชัดเจนว่าบริบทตั้งอยู่ในสิ่งแวดล้อมประเภทไหน ในพื้นที่ทางภูมิศาสตร์แบบไหนในจังหวัดอะไรและจังหวัดนั้นๆเนี่ยมีทิศทางของการพัฒนาไปแนวไหนอันนี้ก็เป็นจุดที่จะบ่งบอกว่าดังนั้นเนี่ยเราต้องพัฒนาหรือว่าสร้างคนรุ่นใหม่เนี่ยเพื่อไปตอบโจทย์ในพื้นที่อย่างไรบ้างตรงนี้จะต้องคุยกันว่ามี ดี โอ อี ของจังหวัดไหมเป้าหมายของจังหวัดเองหรือว่ากรอบหลักสูตรท้องถิ่นมีไหมถ้ายังไม่มีก็อาจจะต้องไปพัฒนาให้มีขึ้นมาถึงของเรื่องบ้านก็คือภูมิหลังของครอบครัวของนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยเขาอยู่ในครอบครัวที่มีพื้นฐานอย่างไรนะมีภูมิความรู้มีภูมิปัญญามีภูมิทางด้านเศรษฐกิจสังคมแบบไหนที่จะเอื้อให้ผู้เรียนเนี่ยได้ยกระดับหรือว่าพัฒนาการเรียนรู้ขึ้นมานอกจากนั้นแล้วก็จะมีเรื่องของทุนชุมชนหมายความว่าชุมชนเนี่ยจะเอื้อให้โรงเรียนเนี่ยนะคะได้ใช้พื้นที่ของชุมชนหรือว่าได้มีความร่วมไม้ร่วมมือจากคนในชุมชนเนี่ยเข้ามาให้โรงเรียนพัฒนาตรงตามความต้องการของชุมชนด้วยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นพื้นที่ให้เด็กได้ไปเรียนรู้จากสถานการณ์จริงต่างๆปัญหาจริงต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนก็ได้เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าเรื่องบริบทเนี่ยมีประเด็นที่สำคัญที่จะนำไปสู่แนวคิดหรือว่าวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเรื่องที่สามนะคะเป็นเรื่องที่ต้องมองไปในอนาคตเป้าหมายอนาคตมันต้องมีการคาดการณ์ว่าในสิบปีข้างหน้าณที่นั้นจะมีแนวทางในการที่จะพัฒนาหรือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรสิ่งที่เราดำเนินการอยู่ในสถานศึกษาเนี่ยตอบโจทย์ทันไหมหรือ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยอาจจะพูดถึงอนาคตที่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเราคาดไม่ถึงสิ่งเหล่านี้มันจะมีผลต่อการที่เราจะเตรียมเด็กหรือว่าเตรียมการจัดการเรียนรู้เนี่ยเพื่อให้เด็กเกิดสมรรถนะที่ไปเผชิญสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งที่คาดการได้และที่คาดการไม่ได้ทั้งสามอย่างนี้ก็จะเป็นที่มาของ School Concept ซึ่ง School Concept แน่นอนท่านจะต้องพูดถึงในเรื่องของตัวเด็กเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องตอบโจทย์ ดี โอ อี ของประเทศนั้นใน School Concept เลี่ยงไม่ได้เลยที่จะไม่พูดถึงเด็กแต่ก็อาจจะมีสิ่งที่บ่งบอกว่าเด็กมีคุณลักษณะอย่างไรซึ่งอันนั้นหมายถึงว่าตัวสมรรถนะที่เกิดขึ้นกับเด็กจะน่าจะเป็นอย่างไรก็มีหลายโรงเรียนค่ะที่ทำเรื่อง School Concept มาแล้วแล้วก็เป็นการปักธงเป็นธงนำให้กับโรงเรียนในการที่เขาจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเช่นบางโรงเรียนเนี่ยกำหนด School Concept ว่าเป็น Young เอ ไอ School อย่างนี้เป็นต้นก็เพราะว่าเขาตั้งอยู่ในสถานที่หรือว่าในแหล่งซึ่งกำลังจะพัฒนาเป็น เอ ไอ เป็น Technological Hub ของจังหวัดอย่างนี้เป็นต้น ทั้งๆที่โรงเรียนเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างจะออกไปห่างไกลตัวเมืองแต่ ก็จำเป็นเพราะว่าในอนาคตเด็กจะต้องเข้าสู่อาชีพการงานในลักษณะนี้มากขึ้น เขาก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจ School Concept ของตัวเองให้ชัดเจนว่าเขาจะพาเด็กไปไหน เนี่ยค่ะ ก็เป็นตัวอย่างของการทำ School Concept